ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ กับผมนะครับ คิมพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับ ผมก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมวันนี้นะครับ ผมก็จะพามาชมนะครับ แนวทางนะครับ หวยลาวพัฒนานะครับ เลขเด็ดเม็ดเดียวที่ผมได้มานะครับ ในงวดวันที่ สิบสอง นะครับ กรกฎาคมนะครับ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ครับผมสำหรับตัวเลขงวดนี้นะครับ เลขที่ผมได้มานะครับ เลขเด่นเม็ดเดียวนะครับ สายวิ่งสายลูดไม่ควรพลาดนะครับ เลขที่ผมได้มานะครับ ก็คือเลขเจ็ดนะครับ เด่นเจ็ดลูดเจ็ดนะครับสำหรับสายวิ่งสายลูดนะครับ สำหรับชุดเจาะนะครับ ก็จะเจาะให้สี่คู่นะครับสำหรับเด่นเจ็ดนะครับ เด่นเจ็ดนะครับ ชุดเจาะก็จะมีนะครับ ผมเจ็ดหนึ่งนะครับ เจ็ดสี่นะครับ เจ็ดแปดนะครับ เจ็ดหกนะครับ สำหรับเด่นเจ็ดนะครับ สำหรับชุดเบิ้ลนะครับ ก็จะมีเจ็ดเจ็ดนะครับ เก้าเก้านะครับ แล้วก็สองสองนะครับสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ สำหรับชุดสามตัวนะครับ ชุดเด่นนะครับ ก็จะมีศูนย์เจ็ดหนึ่งนะครับ ตัวเด่นนะครับ ตัวรองก็ศูนย์เจ็ดแปดนะครับสำหรับชุดรองนะครับ ก็มีอยู่สองคู่นะครับ สำหรับชุดสี่ตัวนะครับ ก็จะมีหนึ่งศูนย์เจ็ดหนึ่งนะครับ ตัวเด่นนะครับ หนึ่งศูนย์เจ็ดแปดนะครับ คือตัวรองนะครับสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ ในงวดวันที่ สิบสอง นะครับ กรกฎาคมนะครับ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับ ที่เข้ามากด Subscribe นะครับ กดไลค์นะครับ กดติดตามเป็นกำลังใจแอดมินนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกไลค์นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับสำหรับวันนี้นะครับ แอดมินก็ขอให้พี่น้องทุกท่านนะครับ มีความโชคดีนะครับ มีความสุขนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับ ผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ